สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Dr. Green นะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำนะคะ เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติสำหรับแอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยรองรับแอร์นะคะ ได้ตั้งแต่แอร์ เก้าพัน BTU แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน BTU นะคะ แอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน BTU นะคะ หรือว่าจะเป็นแอร์ สองหมื่นสี่พัน BTU เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับได้นะคะ และที่สำคัญราคาไม่แพงตัวนี้เนี่ยตัวละ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เวลาปรับไฟเพิ่มไฟเนี่ยอัตโนมัติอย่างแท้จริงด้วยค่ะ แล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ค่ะ ค่ะและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำงานนะคะ ไวแล้วก็ทนนะคะ มีประสบการณ์เนี่ยมากกว่า สามสิบ ปีนะคะ แล้วก็ในกรณีที่อุณหภูมิสูงก็จะมีการตัดการทำงานให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนนะคะ ว่าถ้าไฟที่ต่ำเกินก็จะเป็น แอล โอ หรือว่า Low นะคะ ถ้าไฟที่สูงเกินขึ้น เอช ไอ หรือว่า High นะคะ รับประกัน หนึ่ง ปีนะคะทุกคน ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะทำไมคะ รองรับแอร์เนี่ย สองหมื่นสี่พัน BTU นะคะ หรือว่า สอง ตัน แล้วก็สามารถที่จะรองรับโหลดได้ถึง สิบห้า แอมป์นะคะ รองรับไฟตกต่ำสุดเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ รองรับไฟเกินได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ สถานะเนี่ยก็คือจะมีไฟเข้าแล้วก็ไฟออก หน้าจอเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะช่วยถนอมนะคะ อายุการใช้งานของแอร์ให้ยาวนานขึ้นด้วยนะคะ หรือว่าเป็นการยืดอายุให้แอร์เนี่ยใช้งานที่ยาวนานขึ้นนะคะ แอร์ไม่ตัดแม้ไฟตกนะคะ แอร์ก็ยังทำงานได้อยู่นะคะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ เนื่องจากไฟที่จ่ายมาให้แอร์เนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ แอร์เนี่ยก็คือจะไม่รวนด้วยนะคะ แอร์เย็นสบายแม้ไฟตกนะคะ และนี่นะคะก็คือจะเป็นรีวิวในเรื่องการใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะคะ เพราะว่าแก้ไฟตกให้แอร์ แอร์ทำงานได้อย่างต่อเนื่องเย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ ใครที่บ้านอยู่ปลายสายเดินสายไกลรากสายไกลนะคะ เจอปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากต้องนึกถึง Dr. Green นะคะ และนี่นะคะก็เป็นรูปแบบการแพ็คนะคะ ว่าแพ็คอย่างดีมีวัสดุกันชื้นนะคะ โฟมหนากันกระแทกนะคะกล่องแข็งแรงนะคะ แถมสายไฟนะคะสามคูณสองจุดห้านะคะ ยาวหนึ่งเมตรนะคะ แล้วก็จะมีพวกพักแล้วก็ตะปูยึดกระดาษแล้วก็กระดาษทาบนะคะ เพื่อที่เจาะหรือว่ามีใบรับประกันให้ด้วยนะคะ ขนาดรวมกล่องอยู่ที่ สามสิบเก้าคูณยี่สิบคูณสามสิบจุดห้านะคะ และน้ำหนักอยู่ที่ แปดกิโลนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะก็คือจะเป็นแผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ ในเรื่องการใช้งานเรื่องการติดตั้ง เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากนะคะ ว่าติดตั้งยังไงใช้งานยังไง ติดยากไหมนะคะ ต่อยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะเราจะมีใส่ไปในกล่องให้ด้วยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะสั่งซื้อเครื่องกันไฟตกสำหรับแอร์นะคะ เป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะคะ รองรับแอร์ได้ถึง สองหมื่นสี่พัน BTU หรือว่า สอง ตันนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะโทรเข้ามาสั่งได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ หก สาม แปด นะคะ สองสามหกหก นะคะ หรือว่าจะทักไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์ S I D R G R W E N ได้เลยค่ะ